นะครับหนึ่งกิจกรรมนะครับที่วางกันไว้นะครับ เราไปติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสกันนิดหนึ่งครับ จะจัดกันวันที่ 29-30 เดือนพฤษภาคมคือเดือนนี้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องดูนะครับในส่วนของสถานการณ์โควิด -19 นะครับว่าจะอย่างไรนะครับ แต่ณวันนี้นะครับภาครัฐก็ให้เล่นกีฬาสนามกลางแจ้งได้นะครับ ต่อสายคุยกับบุญเลิศผลอุดม หรือว่ารองก๊อตนะครับ ประธานจัดการแข่งขันสำหรับฟุตบอลรายการนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะความไม่สะดวกนะครับ จึงได้พูดคุยกันก่อนหน้านั้นนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับไปติดตามกันครับ รองก๊อตครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เชาครับ
ครับสวัสดีครับก็คงจะต้องเรียนถามในช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับโควิดครับ
ช่วงนี้ครับก็ต้องช่วยกันป้องกันอย่างมากเลยครับช่วงนี้เรื่องโควิดนะครับ ก็ดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองครับ
ป้องกันยังไงครับในส่วนของเรา
ก็ระมัดระวังนะเดินทางไปไหนก็พยายามจะอยู่ในพื้นที่เป็นหลักแล้วก็ถ้าออกไปก็ต้องใช้ใส่แมสโดย ตลอดเวลาครับ
แล้วมีอย่างอื่นไหมฮะ เช่นจะต้องมีการให้คนรอบข้างไปฉีดวัคซีน
ช่วงนี้ก็ เตรียมนะครับเตรียมที่ว่า ทำเรื่องเตรียมรอคิวฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลาที่จะ ตามคิวนะครับที่ได้ฉีดกันนะครับ
ในจังหวัดสิงห์บุรีที่รองก๊อตอยู่นี่คือบรรยากาศณวันนี้เป็นยังไงครับ
ช่วงนี้สิงห์บุรีก็ทางส่วนของผู้นำจังหวัดก็พยายาม ป้องกันเร่งประชาสัมพันธ์หนักเลยครับเพราะว่าจะมีน้องๆนะครับที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับกลับบ้านนะครับเนื่องจากเขา อยู่ในพื้นที่หรือในกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็ มันก็อยู่ไม่ได้นะมันอดอะนะมันก็มีอาหารกินก็ต้องกลับบ้านพอกลับบ้านไปมันก็ต้องเปลี่ยนไปเพิ่ม มาจากพื้นที่เสี่ยงมันก็ต้องพยายามให้ดูแลป้องกันตัวเองนะครับแต่ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องอยู่ทุกวันวันละ 2-3 คนอยู่ตลอดครับ
ในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงใช่ครับ
อ๋อ นี่อยู่ในพื้นที่นะครับ จังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
แต่ตอนนี้มันก็บรรยากาศหลายๆอย่างก็ทางภาครัฐก็ผ่อนคลายมาเช่น อนุญาตให้เล่นกีฬากลางแจ้ง
เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าให้คนได้ออกกำลังกายกันมันมีพื้นที่ให้ออกกำลังกายเพราะว่ามันจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมันจะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ
ทีนี้มีโครงการในหลายโครงการก็วางกันไว้นะฮะไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า เช่น การแข่งขันฟุตบอลรายการนู้นรายการนี้รวมไปถึงของทางด้านรองก๊อตกับบรรดาเพื่อนๆที่จะจัดเนี่ยก็มีหนึ่งโครงการที่กำลังวางโปรแกรมไว้ที่ไหนครับ
ก็จะมีอีกโครงการหนึ่งที่วางโปรแกรมล่วงหน้าไว้แล้วนะครับก็ประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะครับในวันที่ 29-30 พฤษภาคมนี้ครับที่เราวางโปรแกรมล่วงหน้าไว้ก็จะเป็นรายการฟุตบอลของไวไวคัพนะครับ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มพวกเพื่อนๆนะครับ ร้อยตรีเพชรรัตน์นะครับที่พิษณุโลกครับ ถ้าโควิดมันผ่านพ้นไปได้ดีนะครับสถานการณ์มันปลอดภัยดีแล้วก็จะเริ่มทำการแข่งขันได้นะครับสำหรับฟุตบอล9คนไวไวคัพ อาวุโสครั้งที่1ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในรุ่น อายุ 40 45 50 ปีนะครับ แข่งขันนู่นเลยครับที่ชาวที่พิษณุโลกสนามฟุตบอลสลานลบนะครับ ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับก็เผื่อจะ พี่น้องจะไปเที่ยวไหว้พระที่พิษณุโลกก็เชิญชวนนะครับไปเที่ยวแล้วก็เตะบอลมาด้วยนะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ
ก็จะเป็นฟุตบอล9คน
เป็นฟุตบอล9คนครับผม
เป็นรุ่นอาวุโส
ใช่เลยครับรุ่น 40 45 50 ปีครับ
กำหนดไว้ก็คือ29กับ30พฤษภาคม
ใช่ถูกต้องครับกำหนดไว้ตามเวลานั้นครับก็จะมีนะครับรางวัลที่1ก็จะ ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล 20,000 บาทนะครับรองชนะเลิศก็อันดับ1ก็ 10,000 บาทนะครับแล้วก็ อันดับ3ก็ 3,000 บาท ร่วมนะครับอันดับ4นะครับ
จะรับทั้งหมดกี่ทีมครับ
โครงการนี้รับสมัครทั้งหมด16ทีมนะครับ
มีทีมจากนอกพื้นที่หรือว่านักฟุตบอลอาวุโสเดินสายบ้างไหมครับ
ก็รับหมดนะครับมันก็จะมีทีมในพื้นที่นะครับแล้วก็นักบอลเดินสายที่สมัครเข้าไป นะครับตอนนี้เพราะว่าวางแผนไว้มันก็มีสมัครเข้าไปแบบเกือบเต็มแล้วครับ
เราวางโปรแกรมไว้ก็คือ29กับ30พฤษภาคมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมีการจัดการแข่งขันประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถ้าเกิดมันสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับที่ทางภาครัฐได้สามารถให้จัดการแข่งขันได้เราก็ได้ดำเนินการแข่งขันต่อนะครับเนื่องจากในสถานการณ์ของโควิด -19 นี่ครับเราก็จะยึดในส่วนของตรงนี้เป็นหลักด้วยครับให้ความสำคัญ ในส่วนความปลอดภัยตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ
การแข่งขันครั้งนี้ก็จะมีถ้วยรางวัลเงินรางวัลแล้วก็ผู้สนับสนุนนี่ก็เป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋อใช่ครับของไวๆครับ
ไวๆนะฮะบะหมี่ที่เรากินกันเนี่ยนะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังต้องมีทุกครัวเรือนเลยครับช่วงนี้ช่วงที่เขาให้อยู่บ้านนะฮะอยู่กับบ้านก็เลยจะมีไวๆนะเป็นอาหารหลักเลย
อาหารหลักเลยนะ
ไปด้วยเป็นอาหารหลักเลยโดยส่วนใหญ่นะฮะ
อ่ะก็กำหนดไว้ 29-30 พฤษภาคมฟุตบอล ไวๆครับอาวุโสชิงแชมป์ประเทศไทย
คร ผม
มีเงินรางวัลด้วยนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า
ใช่ถูกต้องครับ
ทางภาครัฐอนุญาตก็จะมีการแข่งขันแต่ถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นมันยังไม่ชัดเจนมันคลุมเครือนี่มันจะต้องเลื่อนออกไปใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับก็ต้องขยับไปก่อนถ้าเกิดยังสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ยต้องขยับวันเวลาขยับไปหน่อยหนึ่งนะครับจนกว่าจะสถานการณ์มันจะสามารถทำการแข่งขันได้นะครับที่ว่าปลอดภัย
แต่เราก็ปักธงไว้ก่อนนะ
ใช่ครับผม
วันเวลาสถานที่
ครับก็เชิญชวนด้วยนะฮะไปเที่ยวไหว้พระพุทธชินราชนะครับ ประจำจังหวัดและก็ของประเทศไทยเรานะครับที่เป็นพระที่มีพระพุทธรูปที่สวยงามมากนะครับพี่เชา
ครับครับครับเอาละครับนั่นก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาวุโสที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับใครที่สะดวกก็ขับรถไปเที่ยวกันแต่ก็ต้องดูจังหวะของทางภาครัฐนะครับ
ครับผม
เอาละครับขอบคุณมากครับรองก๊อตครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่เชาวลีจำนวนครับผม
ครับครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องการป้องกันแล้วก็เตรียมที่จะรับมือกับโควิด -19 ด้วยนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ในที่สุดครับการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส ที่จะเริ่มขึ้นวันที่ 29-30 ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ต้องมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่2เนี่ยนะครับจะพาไปที่อำเภอบัวใหญ่นะครับแล้วก็เขตหนองจอกนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวิน